ความเป็นมา
ข้าวสารที่เราแจกครั้งนี้เพราะว่า มีผู้ใจบุญที่มาขอพรไอ้ไข่ แล้วได้ประสบโชคใหญ่ แล้วก็ไม่ประสงค์ที่จะออกนาม ได้นำข้าวสารเนี่ยมาให้ไอ้ไข่เพื่อ ที่จะได้นำแจก ผู้ที่มาไหว้ไข่เพื่อ บรรเทาประทังชีวิตและเสริมสร้างบารมีให้ไอ้ไข่ ในช่วงโควิด ก็ถือว่าแบ่งปันเป็นบุญกุศลกันไป เพราะว่า ช่วงนี้ ประชาชนก็เดือดร้อน และผู้ใจบุญที่มารับโชคครั้งนี้ จุดประสงค์ก็คืออยากจะเพิ่มกุศลให้ตัวเองและก็เพิ่มบารมีให้ไอ้ไข่ หลังจากที่ได้รับ โชคจากไอ้ไข่ที่เขามาขอพรแล้วได้สมดังปรารถนา
ผู้ที่อยากจะได้เนี่ย จะต้องทำไงครับ
คือ ผู้ที่จะมารับข้าวสารเนี่ย ก็ไม่มี ข้อแม้อะไรเพียงแต่ว่าขอให้มาขอกับไอ้ไข่ก็คือมาไหว้ไอ้ไข่แล้วก็รับข้าวสารไป ส่วนเรื่องที่จะทำบุญหรือไม่ทำบุญไม่จำเป็น คืออาจจะทำบุญร่วมกับทางวัดบ้างหรือไม่ทำผู้ที่ไม่มีก็ไม่ต้องเพียงแต่ว่าขออย่างเดียวคือมาไหว้ไอ้ไข่แค่นั้น
ใช่ครับ
แต่ก่อนทำงานหนูมาขอไข่เปล่า ขอลูกเหรอ สารจาก วัดโพธิ์ศรีเนี่ยมีความรู้สึกไง
นะก็เราก็ขอเจริญพรนะโยมนะเนื่องจากอาตมาภาพนะเป็นเจ้าวาดวัดถ้ำตะโกนะก็คือสถานสงเคราะห์นะอนุเคราะห์เด็กด้อยโอกาสและเด็กกำพร้า นะตอนนี้มีเด็กจำนวน150ชีวิต ตอนนี้ก็นะสถานการณ์โควิดนะก็รู้กันอยู่เนาะนะว่ามีความยากลำบาก นะ เรื่องการกินนะเป็นหลัก ข้าวสารนะทางสถานสงเคราะห์นะทางวัดนะต้องใช้ นะวันละ100กิโลโดยประมาณเท่ากับเดือนละ3ตัน นะทีนี้นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะพระอธิการบรรหารนะเจ้าวาดวัดโพธิ์ศรี นะหรือว่าที่เราทราบกันว่าไอ้ไข่วัดโพธิ์ศรี นะท่านมีลูกศิษย์นะที่ได้โชคได้ลาภนะก้อนใหญ่ก็นำข้าวสาร นะมาถวายมาให้ไข่ไว้สร้างบารมี นะหลวงพ่อ นะก็ได้เมตตานะโทรมาหาอาตมาภาพว่าให้นำเด็กนะมารับข้าวสารจำนวน200ถุง นะ
อะไร